ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า
ได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดทีไรนะคะจอยก็จะชอบขับรถเล่นสำรวจเมืองแบบนี้ค่ะอุ๊ย รถคันหน้าเบรกกระทันหันแบบนี้อันตรายนะเนี่ยดีนะที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงแต่ก็ยังช่วยชะลอความเร็วเมื่อเสี่ยงที่จะชนรถด้านหน้าอีกด้วยรีบไปต่อดีกว่าค่ะเดี๋ยวเต๋อจะบ่นอีก
เนื้อมันเป็นสีฟ้าเป็นชั้นๆตรงนี้เลย
ใช่คนแล้วมันแบบ
ขนมมาแล้วค่
โอ
สวัสดี
ะ
้สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเต๋อคุณ
ับ
ค่ะ
จอย
โอ้ยน่ากินมากขอบคุณ
ว้าวน่าทานมาก
ค่ะ
ครับ เอาตรงนี้แล้วกัน
ตัวนี้เป็นมูสเสาวรสนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะ
แนะนำคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าร้านน้ำกะหนมเนาะเป็นร้านที่เรียกว่าชาวแม่เมาะชอบมาทานกันมากๆเลยนะคะอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจคะพี่จอย
อืม ครับ
ความเป็น homemade เลยค่ะคือความ
ค่ะ
ครับ
สดใหม่ไปพัฒนาเองอะค่ะพัฒนาสูตรขนมเองใช่
อ๋อเหรอครับโอ้โห
ทุกตัวเลย
ลองใช่ลองผิดลองถูกแล้วเราก็พัฒนาให้เป็นสูตรของร้านเราเองค่ะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
อื มครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ได้ขอบคุณนะคร
นะคะขอบคุ
ค่ะทานให้อร่อย
ับ
ณค่
นะคะ
ขอ
ะ
ค่ะ
บคุณคร
ค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะอืม
โหต้องบอกว่าร้านนี้นะครับดังมากในแม่เมาะนะคือใครที่นึกถึงแบบปาร์ตี้วันเกิดหรืออะไรที่ต้องมีเค้กหรือมีขนมนะส่วนใหญ่เขามาร้านนี้กันหมดเลย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะขอเริ่มจากเสาวรสก่อนละกันนะคะเพราะพี่เขาเพิ่งแนะนำค่ะคือความพิเศษของที่นี่ค่ะตัวมูสค่ะเขาจะเหมือนแบบเอาเนื้อเสาวรสจริงๆไปผสมด้วยแล้วก็มาโรยด้วยเสาวรสอีกทีหนึ่งคือให้ความรู้สึกของเหมือนเป็นเค้กที่เป็นผลไม้แท้ๆถูกต้อง
อืม ฮะ อืม โอ้โห ซุปเปอร์เสาวรส แต่เค้กสีเขาสวยมากเลยเนาะ
ดูนุ่มอะ
เออดูแบบน่ากินอ่ะ
ละมุน
อืมขอลองชิมเลยนะครับเขามีให้เสาวรสมาด้วยเนาะนั่นอ่ะ
อืม อร่อยจริงนะ
อืมหัวหอมเสาวรสมากเลย
แล้วคือตัวเค้กก็บอกว่านุ่มจริงๆนะ
อืมนุ่มมาก
คือเห็นว่ารู้สึกว่ามันดูนุ่มแล้วนะคะทานแล้วก็นุ่มเนอะแล้วก็เป็นแบบเค้กที่ความรู้สึกของเสาวรสแบบละมุนละมุนหอมๆรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
อืม อันนี้เป็นเมนูยอดนิยมเลย
ค่ะ
คือต้องโทรมาสั่งนะไม่งั้นมีสิทธิ์หมด
จริงเหรอ
จริงครับต้องโทรมาจองไว้ก่อนอันนี้ก็คือช็อกโกแลตกล้วยหอมคาราเมลนี่เองครับ
ค่ะ
เป็นแบบของขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็จะมีครีมนี่เขาจะไปเหมือนแบบ burn ๆด้วยก็จะมี3ชั้นแต่ชั้นก็มีชั้นเค้กชั้นครีมแล้วก็ชั้นกล้วยหอมทานกับรสชาติคาราเมลนี่เข้ากันมาก
อืม คืออย่างนี้มันมีทุกฤดูอยู่แล้วเนาะ
อืมใช่ แต่นี่เป็นหน้าเสาวรสใช่ไหม
อุ๊ย
แต่นี่เป็นหน้ารัก
ใช่
ไม่น่าเล่นเนาะไม่น่าเล่นแต่ก็ต้องเอาซะหน่อย
<laughs>
ลองทานนะครับ อืมโหเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องโทรจอง
น่ารักเหรอ ทำไมอะ
รสชาติเข้มข้นมากอร่อยมากมันจะมีรสชาติของแบบช็อกโกแลตแล้วก็จะมีความแบบความหวานของคาราเมลแล้วพอกินกับกล้วยหอมที่มีความมันๆหวานๆด้วยโหหนึ่งคำคืออยู่เลย
อืม จริงแล้วมันไม่ได้หวานจนเกินไปด้วยเนาะกำลังดีทุกอย่างเลยอะมาอีกหนึ่งตัวนะคะที่จอยชอบทานมากเลยก็คือ
เป๊ะ จริง ครับ
เค้กมะพร้าวอ่อนค่ะคือคุณจอยเนี่ยเขาจะเอาเหมือนน้ำมะพร้าวจริงๆเลยนะกับเนื้อ
อืม น้ำมะพร้าวเลยเหรอ
ใช่เรียกว่าไปเหมือนไปกวนๆนะคะแล้วก็
ครับ
มาทำให้เป็นหน้าแบบนี้
แอบชิมด้วยดีกว่า
นี่ อืมอร่อยอะ เนาะมันจะแบบหวานหอมมันแบบ
อืม
อร่อยจริง
โอ้โห อือหือ อืม เค็มอร่อย
หืม
อืม
ได้ทานของหวานเต็มที่แบบนี้นะแล้วก็ดื่มน้ำแร่จากธรรมชาติคืนความสดชื่นให้ร่างกายเลยอะ
อืมโอ้ถือว่าใครที่มาที่อำเภอแม่เมาะนะครับต้องแวะมาเลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับและร้านก็หาไม่ยากด้วยนะครับอยู่ที่โค้งห้วยคิงครับก่อนถึงโรงไฟฟ้าแม่เมาะประมาณ6
ค่ะ
กิโลเท่านั้นเอง
แวะมาได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เต๋อจะบอกว่าแบบทานเต็มที่มากอะไปเดินย่อยไหมอะ
หืม จอยพูดเรื่องนี้มาดีมากเลย
ทำไมอะ
เรามีที่หนึ่งที่เหมาะมากโอ้โหบรรยากาศแบบโรแมนติกมากเดี๋ยวผู้ชายสายโรแมนติกอย่างเราเดี๋ยวพาจอยไปเอง
เต๋อ เต๋อไม่น่าผู้ชายสายโรแมนติกอะมันไม่ใช่เต๋ออะแล้วไปกับเต๋อมันไม่มีทางโรแมนติกเลยเอาจริงๆมีคนเคยบอกมะ
เราคือสายโรแมนติกจอย ไม่เชื่อเดี๋ยว แม่เราบอกไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูจริง
เออปะ
เด็ด นั่นไง
โห
สวยมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเราปิดทริปด้วยภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะที่
ครับ
จุดชมวิวหอคอยในสวนเฉลิมพระเกียรติกฟผ.
อืม
แม่เมาะเนี่ยนะคะต้องบอกว่าบนนี้ค่ะเราจะเห็นแบบดูดิเป็นแบบเหมืองแร่นะคะสระบัวแล้วก็แบบว่าเป็นทุ่งดอกบัวตองด้วยถ้าเกิดว่าจะมาในช่วงพฤศจิกาถึงกลางธันวาค่ะ
อ๋อตรงนู้น ครับแล้วตอนนี้พอฝนเพิ่งหยุดไปนะครับมันจะเห็นหมอกสวยงามมากเลยยิ่งถ้ามาตอนเย็นๆช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับมองไปเห็นแบบบ่อเหมืองตรงนู้นพระอาทิตย์ตกตรงนี้แสงรำไรรำไรใช่พระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยสวยมากๆจะโรแมนติกกว่านี้มากถ้าไม่ใช่จอย
อืม ตรงนี้เหรอ โอ้ เราก็ไม่ได้อยากมากับเธอเหมือนกัน
จะ เอาแล้วไม่อ่ะเอามาใหม่อ่ะ
มาถ่ายรายการไง
เอายังไงอ่ะ
<laughs> ให้เรา
แต่มารับรองสวยแน่ๆครับจะบอกว่าที่กฟผ.แม่เมาะนะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของธรรมชาติหรือว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถ่านหินโรงไฟฟ้านะครับมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะแต่ว่าที่ลำปางไม่ใช่มีแค่แม่เมาะนะคะแต่ว่ามีที่เที่ยวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือว่าวิถีชีวิตแบบล้านนาค่ะ
ใช่ครับวันหยุดแบบนี้นะครับอย่ามัวแต่นอนอยู่บ้านเลยนะครับออกมาใช้ชีวิตออกมาสนุกสนานกันไม่งั้นเดี๋ยวให้ป้าลีไปตี
ค่ะ นี่ไง
เฮ้ยไปตีคนที่อยู่
มาเที่ยวสิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเค
<laughs>
หมดเวลาดีกว่านะครับเอาวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอถ่ายรูปมุมนี้ให้หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายรูปมุมนี้ให้หน่อย
ทำไมต้องเป็นเราที่ถ่ายทุกครั้งเลยสังเกตไหม
ก็มากันสองคนให้กันถ่ายอ่ะ
ไม่ใช่จอยไม่เคยถ่ายให้เราบ้างเลยอะ
อ่ะ
สัปดาห์หน้าไปรวมก๊วนชวนอาร์ตกับหนุ่มติดขวัญใจสาวๆซันนี่ แล้วไปเช็คอินตลาดอาร์ตบ็อกซ์ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นที่รวมศิลปะทุกแขนง และเมนูสุดยอดไอเดีย และเจอกันค่ะ